นี่ค่ะเมืองที่ลีอยู่ค่ะ หมู่บ้านที่ลีอยู่ สวัสดี ไฮ ไฮ ดูทุกคนหิมะเพิ่งละลายไปเมื่ออาทิตย์กว่า ดอกไม้ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ แดดออกนี่ เจอแดดเมื่อไหร่เนี่ยดอกไม้นะ ที่ขึ้นช่วงฤดูใบไม้ผลิอ่ะมันจะโผล่ขึ้นมาเร็วมากเลย นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้วยค่ะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ ดอกบานเร็วมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศ ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนนะคะที่นอร์เวย์ ถ้าเกิดแดดออกอย่างเงี้ย ตอนนี้ประมาณ 18 องศา 18 องศานะคะ ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าตอนนี้ ก็เมื่อกี้ลี วันนี้ลีเลิกงานมาแล้วก็พาน้องหมาออกไปเดินเล่น ก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้ว ก็ ลีต้องขอขอบคุณนะคะกำลังใจทุกกำลังใจที่เข้าไปดูคลิปลีเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ลีย้อนกลับไปดูเนี่ยคลิปที่ทำไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็คือหัวข้อคลิปที่ลีตั้งไว้ก็คือ แต่งงานไม่ถึงปีนะสามีทิ้งยอดวิวค่อนข้างดีมากเลยสำหรับลีนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ก็ประมาณ มากกว่า 90% 99% ที่ให้กำลังใจ แล้วก็มีบางท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ ลีก็ไม่เข้าใจความหมายนะว่าเขาหมายถึงอะไร เขาบอกว่าไม่เสียใจก็เพราะไม่ได้รักนะสิ ก็ตรงนี้ ถ้าคุณไม่ได้เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็คงไม่รู้ว่ารักหรือไม่รัก เพราะว่า คืออยู่ด้วยกันมาไม่ถึงปี มันเริ่มออกลายอ่ะ จะให้รักเหรอ คือเขาก็อาจจะพูดถูกนะว่าไม่เสียใจก็เพราะไม่รัก คือจะให้รักได้ยังไงล่ะในเมื่ออยู่กันไม่ถึงปีนะ ไม่กี่เดือนก็เริ่มออกลายแล้ว มันไม่ใช่ออกลายเฉพาะตอนที่เรามาอยู่ที่นี่นะ มันเริ่มออกลายตั้งแต่ตอนที่ไปหาเราที่บ้านที่เมืองไทยก่อนที่เราจะแต่งงานมาอยู่ที่นี่ เขาไปหาเรา3 ครั้ง ลีจะไม่เท้าความมากนะคะ เพราะว่าได้เล่าไปแล้วในคลิปแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ คือไปหาเราแล้วเรา นัดเจอเพื่อนเราอะไรเงี้ยเราก็ไปแนะนำให้เพื่อนเรา รู้จักตอนนั้นเราก็เริ่มเราไม่คิดนะตอนนั้น แต่ว่าเขามองเพื่อนเราแล้วก็พูดแล้วก็คือสายตาที่เขามองเพื่อนเราเพื่อนเราก็สวยเนาะเราไม่ได้โกรธเพื่อนเรานะเราดูจากเขาแล้วแต่เราก็ไม่เป็นไรเราไว้ใจเราเราจะแต่งงานแล้วเนาะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็นั่นแหละค่ะพออยู่กันมาได้ไม่ถึงปีก็ มาอยู่ที่นอร์เวย์พอลีแต่งงานมาอยู่ที่นี่คือไม่ถึงปีเขาก็เริ่มออกลายเริ่มไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือคลิปลีจะไม่เล่ามากนะคะลีจะมาเล่า EP 2 ต่อเนื่องจากคลิปนั้น หลังจากที่ผ่านไป15 ปีลีมาอยู่ที่นี่ปี 2007 ตอนนี้ปี 2023 เนาะ ถือซะว่าปี 2000 ไปปี 2022 แล้วกันเนาะก็ประมาณเกือบ 15 ปีนะคะ ที่เราเลิกกันแล้วก็ ไม่ได้เจอกันอีกเลย คือตอนนี้ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่ที่ลีจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่ามันมีคนมาแอบส่องเฟซของลี Facebook ค่ะ ลีไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ลีย้อนกลับไปดู Facebook ของลีที่ลีอัปเดตชีวิตรูปของลีเนาะกับ เพื่อนกับน้องหมาอะไรเงี้ย คือมันเท้าความคือมันมีอยู่ว่า ลีเป็นเพื่อนทาง Facebook ของเพื่อนเก่าแฟนเก่าลีนะ คือใครที่ยังคือคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะลีก็ขออนุญาตแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่หัวข้อคลิปว่าแต่งงาน ไม่ถึงปีสามีฝรั่งทิ้งนั่นแหละค่ะคลิปนั้นแหละค่ะคลิปนี้มาต่อเนื่อง คือจริงๆก็ไม่อยากจะเล่าถึงเขานะ แต่ว่าคือก็โมโหนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามาแอบส่องตั้งแต่เมื่อไหร่ ลีไม่ได้ย้อนกลับไปดูเยอะมากเพราะมัน10 กว่าปีแล้วเนาะ ก็ลีเป็นเพื่อนกับเพื่อนเขาทาง Facebook คือตอนนั้นที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ยเขามีเพื่อน เพื่อนของเขาก็คือเป็นเพื่อนบ้านเราตอนที่เราเลิกกับแฟนที่แฟนเก่าเราย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์เนี่ยเพื่อนของเขาก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนาะเราเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ห้องติดกันว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเขานิสัยดีนะคะ เพื่อนของแฟนเก่าลีอ่ะเขานิสัยดีมากเลยเขาช่วยเหลือเราทุกอย่างเขารู้ว่า แฟนเราทำผิดนะเขาก็จะให้กำลังใจเขาก็จะดูน้องหมาให้เขาก็จะ คือพูดคุยกับเรารู้ว่าเรา เสียใจเนาะนั่นแหละ เราก็เป็นเพื่อนกับเขาพูดคุย เพื่อนของเขาอ่ะเขาก็แนะนำแฟนเขานะเพื่อนของแฟนเก่าลีเขาก็พูดคุยกับลีเป็นเรื่องปกติธรรมดาคือเราก็เป็นเพื่อนเราลีไม่นึกอะไรนะไม่นึกว่า แฟนเก่าเราอ่ะมา มาแอบส่องเราทางเฟซเพราะว่าเราเป็นเพื่อนจริงๆแล้วลีไม่ได้ให้ Facebook แฟนเก่าลีตอนนั้นลียังไม่ได้เปิด Facebook นะคะ ลีมาเปิด Facebook เมื่อตอน 2011 คือเลิกกันแล้ว แล้วคราวนี้ เขาก็คงเห็นโปรไฟล์ลีเนาะ Facebook ทางเฟซเพื่อนเขานั่นแหละเขาก็ คงแอบส่องมาอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับลีนะตั้งแต่ลีย้ายมาซื้อบ้านมาอยู่กับแฟนใหม่ลีเนี่ยลีก็ไม่ได้ติดต่อเขาทางเฟซเลยก็ดูรูปบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้ติดต่อกันเนาะ ก็ที่ลีรู้ก็เพราะว่า เพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้แฟนคนฟิลิปปินส์เหมือนกันลีรู้จักเขาแนะนำให้ลีรู้จักเนาะแล้วคราวนี้ เพื่อนของเขาเนี่ยกลับฟิลิปปินส์เพื่อนของแฟนเก่าลีกลับฟิลิปปินส์กับแฟนเขาก็เลยนัดเจอกันข้างที่นู่นเขาก็เลย พูดคุยกันไปเรื่องคือพูดคุยกันอย่างเงี้ยเพื่อนเขากับแฟนเก่าลีไปเจอกันที่ฟิลิปปินส์คือต่างคนต่างมี แฟนเป็นคนฟิลิปปินส์เมียเนาะเป็นคนฟิลิปปินส์เขาก็พูดคุยแล้วคราวเนี้ยลีกับเขากลับมาค่ะเมื่อไม่นานมานี่เองประมาณ ปลายปีที่แล้วค่ะจริงๆลีก็ไม่อยากเล่านะแต่ว่า เล่าต่อเนื่องสนุกสนุกเนาะคือมันนานไปแล้วเนาะก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะประสบการณ์ ก็ลีก็ดันไปเจอกับ เพื่อนของเขาคนนี้ค่ะที่เป็นเพื่อนบ้านของลีมาก่อนเนี่ย ที่ลีมี Facebook เขาอะเนาะเขาก็ลงรูปที่ฟิลิปปินส์ลงอะไรเงี้ย ก่อนที่เขาจะมาเล่าอะ ให้ลีฟังนะเพราะว่าเราไปเจอกันลีไปช็อปที่ร้านเอเชียช็อปที่เมืองที่ลีอยู่แล้วเขาก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะอพาร์ตเมนต์ตรงนั้นเขาซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆกับแฟนคนฟิลิปปินส์คนใหม่ของเขานั่นแหละเพื่อนของแฟนเก่าลีนะ แต่แฟนเก่าลียังอยู่ที่ไหนไม่รู้คือเขาบอกว่าเจอที่ฟิลิปปินส์แต่ว่าเขายังอยู่ที่นอร์เวย์แต่เขากลับบ้านพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มา เล่าให้ลีฟังนะเพื่อนเก่าเขามาเจอเราไปร้านเอเชียช็อปแล้วเขาพาเมียเขาอะไปซื้อที่ร้านเอเชียช็อปเขาก็โอ้นานแล้วนะเกือบ10 ปีที่เราไม่ได้เจอกันก็ดูกันเฉพาะใน Facebook เนอะเราก็ไม่ได้เขียนคอมเมนต์อะไรก็แค่ไลค์รูปกันแค่นั้นเอง แล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟังสิเขาก็จริงๆแล้วเขาก็ตะขิดตะขวงใจนะเขาก็คงไม่อยากเล่าหรอกค่ะแต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปเที่ยวฟิลิปปินส์ กับแฟนเขาเนี่ยกับเมียเขาเนี่ยแล้วดันไปเจอแฟนเก่าลีคือเขารู้ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็เลยนัดเจอกันเนาะก็เรื่องของเขานั่นเป็นเรื่องส่วนตัวลีก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเนาะเขาเป็นเพื่อนกันเนาะเราแยกแยะว่าใครเป็นยังไงอะไรเงี้ย ตอนนี้เราแล้วคราวเนี้ย แล้วเขาก็ ลีเขามาเล่าให้ลีฟังว่า แฟนเก่าลีอ่ะหลงพูดไปให้เขาฟังเนาะให้เพื่อนของเขาฟังว่าเขาเห็นรูปลีในเฟซของเพื่อนเขาอ่ะของเพื่อนแฟนเก่าลีอ่ะลีก็ฮะ ลีก็เขายังมาถามไถ่เรื่องของเราทำไมในเมื่อเลิกกันแล้วเลิกกันด้วยดีแล้วอะไรเงี้ยก็ลีไม่ชอบตรงนี้นะคะลีก็เลยบอกลีก็เลยเขาก็เล่ากันฟังเนาะเขาเจอลีอย่างงู้นอย่างนี้เขารู้ว่าลีอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย เขาจะถามทำไมจะยุ่งกับเราทำไมอะไรเงี้ย คือลีลืมไปแล้วนะแล้วก็เลยต้องกลับมาโกรธอีกกลับมาเครียดอีกกลัวเขาจะมาคือลีไม่อยากเห็นหน้าเขาเขาไม่มีอะไรกับลีแล้วนะไม่อะไรเลยคือเขาแบบ เป็นผงฝุ่นละอองสำหรับลีนะ นั่นแหละ คราวนี้ลีก็เลยบอกกับเพื่อนเขาเนี่ยในร้านเอเชียที่เมืองที่ลีอยู่เมียเขาก็อยู่ด้วยนะเมียเขาก็เขาเข้าใจเราเมียเขาอ่ะเมียคนฟิลิปปินส์อ่ะเขาเข้าใจหัวอกผู้หญิงเขาก็นั่งคุยกับเราเนอะอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาเข้าใจงู้นอย่างนี้ เราก็เลยลีก็เลยบอกกับเพื่อนของเขาคนเนี้ยว่าเราเลิกติดต่อกันทางเฟซได้ไหมฉันบล็อกเธอนะฉันไม่อยากให้เขาเข้ามาส่องฉันว่าฉันเป็นยังไงใน Facebook ของเธอหรือเธอจะบล็อกเขาก็คงลำบากอะไรเงี้ยลีจะให้เพื่อนบล็อกเพื่อนก็คงลำบากสู้ลีบล็อกเขาดีกว่าเพื่อนของเขาดีกว่าเขาก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเขารู้ว่าปัญหาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันแค้นขนาดไหนเพราะว่าเขาขนาดลีเขาเห็นเหตุการณ์ลีเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเขาก็นั่งร้องไห้นะเพื่อนน้ำตาเขาแดงนะเพื่อนคนนี้นิสัยดีเขาเป็นคนนอร์สค่ะนิสัยดีมากก็ลีก็ยังโอเคตัดปัญหาก็เนี่ยค่ะลีมาเล่าให้ฟังว่าโอ้เขามาแอบส่องเราเราก็ไม่รู้ว่าแอบส่องแต่เมื่อไหร่เขาไลค์ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เป็น Facebook กันแต่ที่รู้ๆก็คือเขาบอกว่าเพื่อนคนนี้ เขาก็ทำงานอยู่ที่ภาคเหนือของนอร์เวย์ค่ะเขาถูกส่งไปที่ภาคเหนือเพราะว่าเขาก็ใกล้เกษียณแล้วมั้งตอนนั้น60แล้วล่ะเพราะตอนนี้ลีก็เขาประมาณไม่ค่ะ58เนาะอายุ58ค่ะตอนนี้แฟนเก่าลีอายุ58ก็ต่างกัน 7-8 ปีเนาะนั่นแหละค่ะเขาไปทำงานภาคเหนือแต่ลีก็ไม่ถามอะไรมากก็คือตรงนั้นคือลีบล็อกแล้วคือยังทำให้เรากลับมาคิดอีกในเมื่อผ่านไป10 กว่าปีแล้วลีก็ไม่ได้กลัวอะไรนะแต่ไม่อยากเห็นนะคะลีคือมัน ไม่รู้อะค่ะใครมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะก็เนี่ยค่ะลีมาเล่าให้ฟัง EP 2ก็คงไม่มี EP 3 แล้วค่ะก็คือเพิ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเนาะผ่านไป10 กว่าปีแล้วมันยังย้อนกลับมาให้เราคิดอีกก็ยัง โมโหโมโหที่เสียตังค์ไปเยอะให้ผู้ชายคนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกวันนี้มีความสุขแล้วก็โอเค เขาบอกว่าสิ่งดีๆอ่ะให้เราเก็บไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดีอ่ะที่ทำให้เราปวดหัว <laughs> ที่ทำให้เราเครียดน่ะ ก็ทิ้งลงขยะไป อย่าไปคิดอะไร มันก็จริงนะลีก็พยายามที่จะไม่คิดนะ ก็ทำอะไรไปให้มันสนุกสนานไปอย่าไปคิดนะคะ คนเรา มันมีขึ้นมีลงอย่างที่บอกมี คือ ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนค่ะมีขึ้นมีลงตอนนั้นชีวิตลง ดิ่งลงตอนนี้ชีวิตก็ขึ้นแล้วก็ขอให้มันอยู่ระดับนี้ไปภาวนาขอให้มันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก็โอเคแล้วเนี่ยค่ะลีมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะประสบการณ์ ที่เจอมาเนาะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เพื่อนๆเข้าไปชมคลิปเก่าของลีก็ยังยอดวิวก็ยังขึ้นต่อเนื่องก็อยากให้เพื่อนๆแวะไปดูคลิปนั้นนะคะว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับลีเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะไปแล้วค่ะ